มันเลยขนาดนั้น
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับโอ้โห
พี่ ผมมองจากข้างหลังแล้วผมเห็นว่าพี่เนี่ยสวยมาก
เมื่อกี้เต้นมาหาเลยนะ
ถูกต้อง
เออ
แล้วก็ภารกิจของเรานะครับคือภารกิจที่จะตามหาสาวสวยมาเพื่อทำภารกิจยิงวิ่งฟัน
เลย กับผู้หญิงยิงเรือครับผม
ของ Close Up White Now นั่นเองครับพี่พอจะมีเวลาว่างสักนิดหนึ่งไหมครับผม
ไว้นาวนั่นเอง แค่สองด่านเท่านั้นนะฮะ
ง่ายๆเลย โอ้โหมาขนาดนี้ถ้าว่างขนาดนี้แล้วนะครับไปพบกับภารกิจแรกเลยครับภารกิจที่มีชื่อว่า
อ่าใช่ ภารกิจยิงมุกครับผม
โหยสุดเหนื่อยเลยตอนเนี้ย
ด่านยิงมุกกับ Close Up White Now นายท็อปกับภารกิจยิงมุกชิงเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท เพียงแค่ท็อปปล่อยมุกตลกจนสาวสวยหลุดขำ โชว์ฟันขาววิ้ง เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทเป็นของท็อปทันที แต่ถ้ามุกของนายท็อปฝืดซะจนสาวสวยเก๊กซิมหุบยิ้มไม่เห็นฟัน เงินรางวัล หนึ่งพัน บาท เข้ากระเป๋าสาวสวยไปเลย
ขอทราบชื่อพี่ก่อนแล้วกันนะครับพี่
ชื่อพลอยค่ะ
พี่พลอยครับ ทำไมผมเปิดไปหน้าไหนหน้าไหนเนี่ยมันก็มีแต่หน้าเดียวทั้งนั้นเลยพี่
มีหลายหน้านะ
มันมีหน้าเดียวพี่พลอยดูสิเนี่ยไม่ว่าจะเปิดไปหน้านี้หรือว่าหน้านี้มันก็มีแค่หน้าเดียวนั่นก็คือหน้าของพี่พลอยไงนะครับผม หน้าของพี่พลอยไงนะครับผม ถ้าพี่พลอยไม่ยิ้มไม่ขำแบบนี้นะครับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนะครับจาก Close Up White Now ภารกิจยิงมุ้งยิงฟันกับผู้หญิงยิงเรือนะครับผมก็ตกเป็นของพี่พลอยไปแล้วครับผม แม่อ่ะแล้วผมจะไปอ่านหนังสือหน้าเดียวผมต่อไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
ด่านยิงฟันกับ Close Up White Now นายมะตูมกับภารกิจยิงฟัน ด่านนี้มีเงินรางวัล ห้าร้อย บาท มะตูมกับสาวสวยจะต้องดวลยิงฟันขาววิ้งทันใจ ถ้าใครฟันขาววิ้งกว่า รับไปเลยเงินรางวัล ห้าร้อย บาท
โอเคหนึ่งสองสามวิ่ง ห้าร้อยบาทเนี่ยก็ตกเป็นของมะตูมก่อนนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมเคล็ดลับง่ายๆของมะตูมนี่เลยฮะ Close Up White Now ขาวทันทีที่ใช้มอบให้พลอยไปเลย